โอเคก็ผมก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้ผมภูมิจะไปอาราฟามารีครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมถังซาน สาม ดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวในส่วนตัวของแพ็กเกจเติมเพชรนะครับอ่ะแพ็กเกจใช้เพชรในส่วนตัวของกิจกรรมหอกอสรพิษนะครับซึ่งมันเป็นเหมือนที่ผมคาดการไว้ค่อนข้างเป๊ะเลยนะครับก็คือหลักๆแล้วมันจะมีสามแพ็กเกจด้วยกันก็คือแพ็กเกจที่หนึ่ง สอง และก็สามนะครับหลักๆแล้วเนี่ยที่ผมอ้างอิงเนี่ยผมอ้างอิงมาจากเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วก็ไต้หวันเนาะก็เราไม่ได้คิดว่ามันจะถูกเป๊ะๆแบบนี้หรอกนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเซิร์ฟไทยใต้เซิร์ฟไทยเวียดนามเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยการปรับเปลี่ยนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ต้องพูดตามตรงเลยว่าของแจกดีอ่าของค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะผมขอแนะนำนะครับบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาได้ชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมดหกปีนะครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนของเกมถังซาน สาม ดี และอีกหลากหลายเกมเลยสามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดเวลา สิบโมงเช้าจนถึงตีสองครึ่งนะครับโอเคมาอันดับแรกนะครับให้เราคลิกไปที่ร้านค้ามอลล์ตรงนี้เนาะแล้วมันจะเด้งขึ้นมาเลยครับอ่ามันจะเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมอ่าเราเข้าไปที่ร้านค้าเพชรครับตรงนี้อ่าอย่างที่ผมพูดไปเนาะว่าในส่วนตัวของกิจกรรมแรกเนี่ยหรือว่าแพ็กเกจอันแรกนะครับนะมันจะสามารถซื้อใบกาชาเนี่ยนะครับได้สิบใบเห็นไหมในราคา แปดร้อยสี่สิบ เพชรผมผมพูดไว้แล้วนะในคลิปตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ก่อนของกิจกรรมไอตัวใช้เพชรซื้อหยกเขียวใช่ไหมว่าอย่าเพิ่งไปใช้เยอะกับกิจกรรมนั้นเพราะว่ากิจกรรมของสรพิษเนี่ยมันจะเข้าแล้วมันมีกิจกรรมลดบัตรกาชาเว้ยก็คือกิจกรรมนี้แหละแล้วอย่างที่บอกครับมันสามารถซื้อได้รายวันนะกิจกรรมนี้เนี่ยมันจำกัดซื้อเนี่ยรายวันหนึ่งวันเนี่ยได้แค่สิบใบใช่ไหมอ่าแล้วพอเปลี่ยนไปวันต่อไปเนี่ยมันก็รีกลับมานะเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้สามารถซื้อได้เจ็ดวันแสดงว่าเราสามารถซื้อใบกาชาเนี่ยนะครับนะได้ทั้งหมดเจ็ดสิบใบในราคาประมาณแป๊บหนึ่งนะครับขอคูณกัน ลืมคูณลืมคูณนะครับ อ่าราคาอยู่ที่แปดสี่ศูนย์คูณเจ็ดนะครับอ่ะเราจะเสียเพชรอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับแต่เราจะได้ใบกาชามาทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบใบเออเพราะฉะนั้นโคตรคุ้มนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแพ็กเกจที่สองนะครับแพ็กเกจที่สองเนี่ยลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหลักๆเลยเนี่ยก็จะได้ในส่วนตัวของใบกาชาสิบใบนะครับในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเราจะได้ลูกแก้วอันนี้มาด้วยนะครับซึ่งลูกแก้วตัวนี้เนี่ยสามารถอัพขั้นเนี่ยจากวงแหวนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเอ้ยจะอ่ะถูกต้องแล้วจากวงแหวนเนี่ยเอ่อ หกหมื่นปีเป็น เจ็ดหมื่น ปีป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับความคิดตืดๆๆทะลวงวงแหวนระดับ เจ็ดหมื่น ปีอ่ะก็คือไอเนี่ยเป็นที่ทะลวงนะครับอ่าสามารถทำให้เราทะลวงเนี่ยจากวงแหวน หกหมื่น ปีเป็น เจ็ดหมื่น ปีได้นะอันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มแล้วกันนะอ่าอันนี้คือเป็นตัวอัพอ๋อ ของดีครับอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้เนี่ยเรา อ่าสามารถใช้ทะลวงนะครับจาก ห้าหมื่น ปีเป็น หกหมื่น ปีได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขออนุญาตตรวจสอบก่อนว่ามันเป็น ว่ามันเป็นเอ่อว่ามันเป็นวงแหวนที่ทำให้เราเลื่อนจาก
旱地晴天。
ห้าหมื่น ปีเป็น หกหมื่น ปี หรือว่า หกหมื่น ปีเป็น เจ็ดหมื่น ปีนะ ขออนุญาตนะครับ ทะลวง อ่ะเป็นตัวนี้จริงด้วยครับ นี่เป็นตัวนี้ อ่า ก็คือถ้าเราซื้อในราคาที่ อ่า เป็น แปดร้อย เนี่ยนะครับ เนี่ย แปดร้อยสี่สิบ เพชรเนี่ย เราจะได้ อ่า ลูกแก้วในการทะลวงวงแหวนวิญญาณจาก ห้าหมื่น ปีเป็น หกหมื่น ปีนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ ห้า ลูกนะ เนี่ยนะครับ ห้า ลูกนะครับ นี่ ห้า ลูกเห็นไหม แต่ถ้าเราซื้อในส่วนตัวของราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เราจะได้ อ่า ลูกแก้วทะลวงวงแหวนวิญญาณเนี่ยจาก หกหมื่น ปีเป็น เจ็ดหมื่น ปีเนี่ย ห้า ลูกนะครับ และก็ในส่วนของราคาแพงที่สุดเลยก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ก็คือราคาปกติเลย จากปกติเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยใบกาชาเราซื้อ สิบ ใบเนี่ย มันจะราคา หนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ก็ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ครับ แต่มันจะแถมอะไรมาด้วย มันจะแถมวงแหวน ห้าหมื่น ปี แล้วก็ในส่วนตัวของอ่าลูกแก้ว อัพ อี เอ็กซ์ พี วงแหวนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมเชียร์นะครับ ให้ซื้ออยู่แค่ สอง แพ็กเกจ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เพราะอะไรอย่างที่บอกครับ เราจะสามารถได้ลูกแก้วเนี่ยไปอัพวงแหวนนะครับ เจ็ดหมื่น ปี ซึ่งเทคนิคในการอัพวงแหวนขึ้นระดับนะครับ จาก อ่า ห้าหมื่น ปีเป็นแสนแสนปีเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องหาลูกแก้วตัวนี้เนี่ยไปอัพให้เป็นแสนปี เราแค่ทำลูกแก้วให้ถึง เจ็ดหมื่น ปีเนี่ยประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณสี่ ประมาณ ประมาณ แปด วงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราก็จะเอาไปอัพได้เรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาบอกแล้วกันเทคนิคในการอัพวงแหวนแสนปีนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ โอเค ก็หลักๆแล้วแนะนำให้ซื้อแค่ สอง แพ็กเกจนี้ก็พอนะ ส่วนตัวผมจะซื้อแพ็กเกจนี้ไว้เพราะว่ายังไงก็ต้องเปิดกาชาอยู่ดีนะครับนะ ก็เลยซื้อไปเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยมาไล่ซื้อตัวนี้แล้วกันค่อนข้างคุ้มนะ ส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มนะครับนะ หลักๆแล้วผมจะซื้อ สอง แพ็กเกจนี้แล้วกันครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe เพื่อแรงใจและก็ช่วยกดติดตามที่เพจอาราฟาร์มารีที่ Facebook ด้วยกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ